กลับมาปฏิบัติภารกิจนะคะ อ่า พอเอากลับมาจากโลกใบที่หนึ่งนะคะ แม่ก็โลกใบที่สองก็คือแม่นี่แหละค่ะ ก็เดี๋ยวจะต้องให้น้ำเกลือลูกนะคะ จัดการให้น้ำเกลือลูก อุปกรณ์เตรียมพร้อม อาหารเตรียมพร้อมทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่ขอล้างกรงก่อนนะคะ หอยแมงภู่ก็มาขายอีก เสียงก็รบกวน ฟังไปเถอะค่ะว่าเขาขายหอยแมงภู่กิโลละเท่าไหร่ อาจจะต่างจากบ้านของ เอฟ ซี แม่เพิ่งจะล้างกรงเรียบร้อยนะคะ นั่นไงเห็นไหม ได้ยินไหมหอยแมงภู่ เพิ่งจะล้างกรงนะคะ ล้างกรงเรียบร้อยละ ก็เดี๋ยวก็ <coughs> เอากระบะ กระบะทรายมาจัดการ อืม จะได้เห็นกิจวัตรนะคะ เพราะว่าอากาศเริ่มเย็น ไม่ใช่เริ่มเย็นสิ มันไม่ร้อน ก็เลยเอาออกมากัน แล้วก็ได้เลิกเปิดพัดลมนะคะ เดี๋ยวอีกสักพักก็จะปิด ต้องเปิดเปิดปิดปิดไว้ค่ะ ไม่งั้นเดี๋ยวพัดลมพัง เป๋าตัง เป๋าตังครับผม แม่เรียกเฉยๆครับ ครับ เป๋าตังทำอะไรครับผม เป๋าตังครับ ทำอะไรครับ สนใจหอยแมงภู่เหรอลูก ครับ เป๋าตังเนี่ย ขนจะค่อยๆเหมือนร่วง แล้วก็หายร่วงแล้วก็หายนะคะ น่าจะแพ้ปูนหรือเปล่าแม่ก็ไม่แน่ใจ แต่ว่าไม่ได้เป็นแผลนะ เหมือนเป็นภูมิแพ้อย่างหนึ่งอะค่ะ รักษานะแม่แม่ไม่ใช่ไม่รักษา กลับมาจากโลกใบที่หนึ่งเห็นไหมคะ ก็มาสู่อ้อมอกโลกใบที่สอง ใครมันจะไปรักเท่าโลกใบที่สองเนาะ เห็นไหม รับเงินหนูไม่ลงมานะคะ ไม่ค่ะ ไม่ออกมาค่ะ เห็นรับเงินไหมคะ อยู่ตรงนั้นค่ะลูก ห้ามมาค่ะ เดี๋ยวแม่เปลี่ยนกระบะทรายนะคะ เททรายของเก่าทิ้งก่อน ของเก่าใช้ไม่ได้เลย ค่ะ โลกใบที่สองก็ได้ล้างกระบะทรายเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้องคว่ำไว้นะคะ ให้แห้งก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยใส่ทรายใหม่ อันนี้อันนี้แม่แม่บอกเล่าประสบการณ์เนาะแม่ไม่ได้ตั้งใจจะเอ่อเขาเรียกว่าสอนหรืออะไรนะคะ แม่บอกเล่าประสบการณ์ ในเรื่องของโรคของเสือที่เป็นอยู่นะคะ ถึงสามโรคลิวคีเมีย เอดแมว แล้วก็ไตนะคะ ก็จะมีการถ่ายของเสียออกมาอย่างเช่นอึนะคะอึเนี่ยอ๋อก็จะมีกลิ่นเหม็นค่อนข้างรุนแรงนะคะ ในส่วนของอึเนี่ยแม่ต้องบอกก่อนว่า มันมีทั้งแข็งและเหลวนะคะ อย่างเหลวเนี่ยก็จะมีบ่อยอยู่เหมือนกันนะคะ ในช่วงเนี้ยพอถ่ายเหลวปุ๊บทรายก็จะมีกลิ่นเหม็นนะคะ ถึงจะเป็นทรายยี่ห้อดีหรืออะไรก็เถอะทรายก็จะมีกลิ่นเหม็น อย่าเสียดายทรายนะคะ เอ่อเสือเนี่ยค่อนข้างที่จะ ใช้ทรายเปลืองนะคะ ก็คือว่าสองวันแม่จะเปลี่ยนเลย เพราะว่าอึค่อนข้างรุนแรงและกลิ่นกลิ่นจะไม่ค่อยดีนะคะ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยถ้าเกิดว่าเราฝืนที่จะใช้ทรายต่อไปอะนะคะ มันก็จะกลายเป็นว่า เป็นการสนับสนุน ให้เกิดโรคอีกโรคหนึ่งเพิ่มขึ้นน่ะนะคะ คือท้องเสียท้องร่วงเนาะ มันก็จะเป็นในลักษณะนั้น คือถ้าเกิดมีกลิ่นหรือว่ามี ปฏิกูลน่ะนะคะ ที่จะทำร้ายระบบการหายใจ หรือว่าระบบ ย่อยอาหาร เพราะว่า กลิ่นนะคะ กลิ่นของของของเสียเนี่ยกับของที่เรากินอยู่อย่างข้าวอย่างน้ำเนี่ยค่ะ มันผสมผสานกัน เราก็ไม่รู้ว่าเชื้อโรคมันจะเข้าไปในทางไหนนะคะ อันนี้แม่ก็เลยบอกเล่าประสบการณ์เนาะว่าอย่าเสียดายให้ทิ้งนะคะ อย่างเสือเล็กเนี่ยจะใช้ทรายเนี่ยสองวันต่อ เอ่อสิบลิตรนะคะสองวันต่อสิบลิตร แม่จะใช้วันละห้าลิตรนะคะ ก็คือว่าฉี่อย่างที่เรารู้ๆกันอยู่ว่าฉี่เนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ เพราะว่าเป็นแมวโรคไตนะคะ ฉี่ก็เหมือนเอาน้ำเทลงไปเลยอะค่ะ ทรายก็เปียกอยู่แล้วนะคะ อย่าเสียดายเนาะ ถ้าเราอยากจะยืดอายุของเขานะคะ อยากจะยืดอายุในชีวิตของเขาให้ยาวไกลนะคะ ก็ถ้ามีกำลังเนาะ ก็อย่าเสียดายนะคะ แม่ก็จะทำแบบนี้ทุกวันนะคะ นี่คือโลกใบที่สองของเสือเล็กนะคะ นี่แหละค่ะ ในที่สุดก็กลับมาตายรังโลกใบที่สองเนาะ เดี๋ยวให้เขานอนสบายใจก่อนนะคะ และอีกอย่างแม่ก็จะได้พักก่อน เพราะเพิ่งล้างอะไรเสร็จเรียบร้อยค่อนข้างที่จะเยอะอยู่เหมือนกัน เดี๋ยวก็จะให้น้ำเกลือ ให้เขาหลับสักตื่นหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเช็ดเนื้อเช็ดตัว อ้อ แม่ลืมบอกไปว่าการเช็ดเนื้อเช็ดตัวก็เป็นสิ่งที่ผ่อนคลายเขาอีกเช่นกันนะคะ การเช็ดเนื้อเช็ดตัวเขาเนี่ย มันเป็นไปได้สองอย่างนะคะ เอา เอ่อผ้าชุบน้ำเช็ดนะคะ หรือกระดาษเปียกนะคะ ทิชชู่เปียกอย่าง อย่าง อย่างที่เราเห็นเห็นกัน แต่ว่าแม่มีความโชคดีอยู่นิดนึงว่าแม่มีทิชชู่เปียกอะนะคะ แม่ซื้อทิชชู่เปียกมาด้วย แล้วก็ยังมีของเก่าที่เอ่อคุณเอกสิทธิ์ได้ให้มาด้วยนะคะ แม่ก็ยังใช้อยู่เนาะ ก็ได้เช็ดเนื้อเช็ดตัวเขา มันเป็นการผ่อนคลายอย่างหนึ่งนะคะ เช็ดตามอุ้งเท้า ใบหู ท้องนะคะ ให้เขาได้รู้สึกผ่อนคลายนะ อันนี้แม่บอกเล่าประสบการณ์เนาะอย่าบอกว่าแม่เป็นเป็นเป็นผู้รู้ไม่ใช่นะคะ แค่ประสบการณ์หรือใครมีความรู้หรือเป็นผู้รู้มากกว่าแม่นะคะ ช่วยส่งมาให้แม่ด้วยนะคะ แม่ก็จะได้เอ่อเป็นวิทยาทานต่อไป แล้วก็เป็นวิทยาทานในตัวแม่ด้วยที่เป็นครั้งแรกที่แม่ได้ดูแลนะคะ เด็กโรคไตนะคะ แม่ก็จะเก็บความทรงจำนี้ไว้ไว้ครั้งหนึ่ง แม่เคยดูแลเด็กโรคไต นะคะ อาจจะไม่ใช่สิ่งที่ดีที่สุด แต่แม่ก็คิดว่าแม่ทำได้ดีที่สุดแล้ว ถ้าเกิดอะไรขึ้น แม่ไม่เสียใจเลยแม้แต่วินาทีเดียว ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านค่ะที่สนับสนุนแม่ในทุกเรื่องทุกอย่างนะคะ สวัสดีในคลิปนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ